ยินว่าคำว่าเสียไม่ได้ปะ
มีกูนะเพื่อนมีให้กูตลอดนะถ้ามึงอยากสู้ไม่ถอยมึงสะกิดสะกิดกูนะเพื่อน
ไม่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 
มีให้กู้สู้ไม่ถอย
ไอ้พวกแช่งให้กูมดอะกูก็อยากมดเหมือนกันดูดิไม่ขึ้นไม่ขึ้นแสงก็ขึ้นล้านอะสองอย่าง
เออยังไงมึงก็ได้ขึ้นแสนนะมันง่ายอยู่ดีเนี่ยทุนสี่หมื่นนะมึงขึ้นแสนได้ชิวๆอยู่แล้ว
เออขอบใจมากขอบใจมากขอบใจมากครับผม
สู้ๆ ขอให้รวย
ครับ
ขึ้นแสนโดยไม่ได้อุ๊ย
ดีเด็กเฮียมีคนอวยพรให้เนาะให้รวยเฮีย
นี่ไง นี่ไง
อะไรก็ไม่ซักซิดทับปากเพื่อนกูหรอก ยิ่งกว่าหลวงพ่อคูณอะ
เอาเลย ไม่ขึ้นแสนไม่เลิกนะอย่าเลิกให้มันขึ้นแสนจับขึ้นแสนก่อนมันเกิดเนี่ย เอาให้สุด
ใช่พี่พวกผมจะได้นัวหลายๆคน
โอ้ยเฮ้ยอย่าทำกับกูอย่างนี้
เออ
เจ๊ต่อ
เออ
สวย ไงต่อโอ้เอมึงไม่มาวะคิวอะ
บึ้ม โอ้
scatter มาไวกว่านี้หน่อย เออ เออ โหนี้เดียว
<laughs>
มึงหัวเราะอะไรอะ เออ
เออ
โอ้ยพันหนึ่งได้อยู่ มาได้มานะ scatter กูให้อภัยมึงเลย
เออเออ
เออ ผีสองโอ้โหผีสามนางไม้ไม่มาว่ะ เออ
เออ
โอ้ยเฮียเอ้ยสองพันหกสิบ
ใกล้แล้วเพื่อนใกล้แล้ว
ครับขอบคุณครับเฮีย เออ
เออ
โอ้โหผีมึงไม่ออกมาทั้งสองวะ
อุ้ย
เออเจต่อ
เออ
ใกล้แล้วเพื่อน
เออ
ครับขอบคุณครับเฮีย
นิดเดียวเองจะแสนแล้ว
เฮ้ยผมอยากเห็นไมดัสอะพี่
แมว
อุ้ย บึ้มแล้วนี่ทำไปเล่นไป
เอ้ยมาว่ะ โอ้โหย
scatter ออกมาได้แล้วขอร้องเนี่ย มาเถอะนะ scatter จ๋า โอ้ย เอาเหนือแล้วแต่ทุนแล้ว ขอร้องเลยให้อภัยหมดแล้วสิ่งที่ลูกช้างเคยพูดอะไรไม่ดีไปอ่ะ โอ้โหเหี้ย มาเถอะนะหมอลำ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์มันมาช่วยพี่เหรอ
จะร้อยไม้แล้วมาเถอะนะหมอลำเอ้ย เออ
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 โอ้เออ
เออ อุ้ยไม่เคก็คิวนะมึง
อุ้ย
ไอ้เหี้ยกลับมาคืนทุน ไหวอยู่เว้ย เออ
เออ
เออสิบต่อได้ปะ
เออ เอออุ้ยช่องแรก
อุ้ย
อุ้ย
โอ้โหเงี้ยว
อุ้ย
บ้า เออสิบสามเออ เออ
เออ อีกช่องเดียว
โอ้ยนิดเดียว
อุ้ย
โอเค
เงี้ยว
เออกิก้า
สู้ๆครับ
ครับเฮียครับผมครับ
<laughs>
โอ้พระเจ้าเฮียปวดหัวกลับมา เฮ้ยมึงควรมาได้แล้วไอ้เหี้ยเหมือนกูซื้ออ่ะถ้ากูซื้อก็ scatter ก็หลายหมื่นอ่ะ ห่วย เค คิว ก็ไม่มาเหี้ยมันเป็นยังไงวะ
หืม
ขอแล้วไอ้เหี้ยมาเถอะสักทีเถอะกูจะไปเลย มึงทำกับกูอย่างนี้จริงๆเหรอ
สู้ๆครับ
เฮ้ยครับรู้แล้วพูดอะไรนักหนารู้แล้ว เฮ้ยจะสองร้อยไม้แล้วนะพระเจ้า
เพื่อนเดี๋ยวนี้เล่นเล่นสล็อตถามหาพระเจ้าแล้วเหรอเพื่อน
หมอลำมาสักที
เออ
ไอ้เหี้ยมีสี่หมื่นไอ้เหี้ยขาดโดนไปสามหมื่น
เอาง่ายอ่ะพี่ตอนแสนสองมาแน่
โอเคหลุย
โอเคพี่
โอ้ยนิดเดียว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ล้างดูซวย
โอ้ย
อุ้ย
เคต่อเว้ยผีหลอกหลอน
เออ เออ
อุ้ยไอ้เหี้ยไม่คอมโบความจอยไว้ไอ้เหี้ยเอ้ย เออ
เออ
อุ๊ยอุ๊ย
อุ้ย
อุ้ย
อุ้ยแม่งลายสวยจัดเลยเหี้ยมาแบบ มโนรีมโนรา
อุ้ย เอา
เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยกูรอเป้าหมายนี้มานานนะเอ้า
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยห้าร้อยจริงไหมเนี่ย
เฮ้ย อุ้ย
เออได้อยู่เอเอจำแยมเอจำแยม
เออ เออ
เอหนึ่งเอจำแยม
เออ เอ้ย
อุ้ยนิดเดียวหมื่นหก เป็นสองไม้สุดท้ายแปดรู
ใกล้รวยแล้วเพื่อน
ครับของครับเฮีย
เออ เออ
กูกีตาร์เยี่ย
โอ้
ครับมาคืนทุนว่ะเฮียเออที่เหลือกำไรว่ะมีใครได้กว่าปะ
ไม่พี่ เอามาเข้ามาสี่หมื่นห้านะ
สี่หมื่นห้าเฮียเออว่ะ เดี๋ยวก็เข้าน้องใจเย็นนะของแบบนี้มันต้องดูกันยาวๆน้อง สู้กันไม้สองไม้มันไม่รู้เรื่องหรอกเล่นเกมอ่ะเราอย่าไปหวังกำไรเอ้ยเราอย่าไปหวังทุนเราต้องหวังกำไร อุ้ย ได้ตังยังไหม
ถ้าไม่ออกหมดนะถ้าไม่ออกหมดจริงๆนะ
ไปเถอะ ครับ ไม่ออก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 
เอ้าอันนี้กูพูดจริงๆนะ
ครับ ขอบคุณเด้อที่เป็นห่วง
ขอให้รวย
ครับขอบคุณครับเฮีย เพื่อนให้โชคแล้วจะจะออกทำไมล่ะเนาะเออไม่ใช่แปลกคนเนาะ เพื่อนให้โชคทั้งทีขอให้รวยด้วยไอ้เหี้ย
อย่าโทรไปหา
ก็กูขัดขัดใจจริงนะเนี่ยมันมันได้เข้า scatter ไปแล้วทำไมไม่ออกวะ
ก็กูอยากได้ scatter อีกตัวไงจบไหม
ก็ขอให้เข้านะ
ครับเขาเขาก็บอกว่าเขาขอบคุณครับขอบคุณครับไม่เห็นได้ยินหรอ ไม่งั้นก็ฟังเพลงไม่อยากจะขัดใจตัวเองแล้วกัน เคยฟังปะ
ไม่เคยครับ
เราฟังซะ ทำไมพอกูเห็นกูเล่นไบเบโต้สวาเนี่ย เอ้ยผวาเนี่ย
อุ้ย
เดี๋ยวมึงได้ผวาแน่อีกไม่นานหรอก
กูอยากผวาจัง
ผวาแบบ แบบแบบเออขึ้นแสนแล้วผวาอย่างเงี้ย เดี๋ยวมึงก็ได้ผวาแล้วไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงเลย
กู ครับ แล้วอยากนอนฝันผวาเนี่ย
เออเดี๋ยวก็ได้ผวาแล้วนิดเดียว
ครับครับครับ
นิดเดียว ใกล้ผวาแล้วเพื่อน
ครับ โอ้ยเอหนึ่งไม่มาวะถ้าเอหนึ่งมาไหลเลยกูบอกเลย โอเค โอเค
หลุยมิหลุย
ไม่พี่
มีพาราป่ะที่บ้านอ่ะ เตรียมด้วย เพราะว่าเดี๋ยวตอนจะปวดหัวไงเพราะว่าขึ้นแสน
โอเค
ขึ้นได้ไงแสน
อุ้ย
อุ้ยอีกตัวเดียว
โอ้ยไม่ชอบ อุ้ย
อุ้ยมาแน่
โอ้ยเงี้ยว
โอ้ยยังแม่งไม่ตกออกมาเนาะ
เฮ้ยเหลือหมื่นสองแล้วช่วยข้าหน่อยอยากเล่นอีกรอบอ่ะเกต้า ขอจริงๆแหละอุ้ยเออ คิวหนึ่ง อืม เฮ้ยได้เล่นอีกแล้ว
ว้าย
มีใครด่ากูป้า
เชี่ย
สัตว์แต่ร้อยคนมีใครด่ากูไหม หมายัดแม่
อ่ะเอาแสนห้าพอนะพี่แล้วก็เลิกโอเคป่ะพี่
ขอเก้าหมื่นพอหลุย
โอเคพี่โอเค
ทำให้หมาแม่งดู
มันมาแน่แหละอุ้ย อุ้ย อุ้ย เออ
เอมาดิ หกร้อยแล้วไม่ต้องห่วงหรอกหลุยมันได้มากกว่าหกร้อยอยู่แล้วน้อง เอยาว
เออ
โอเอไม่มาไว้
อุ้ย
คุณห้าละห้า เออคิว
เออ ยาว
โอ้โหเจ
โอ้ย
สองพันแล้วหลุยไม่ต้องห่วงน้องมันมีท่าใหญ่อยู่แล้ว ทุกเกมมามันมีท่าใหญ่ของมันมึงจำไว้
อุ้ย อุ้ย โอ้
สี่พันห้าแล้วน้องใจเย็น สองทีนี่ก็ได้ครับเฮีย พอแล้วเออ
เออ
ทุกเกมมันจะมีท่าใหญ่ของมันเสมอทุกเกมมันจะมีท่าใหญ่ของมันเสมอ
เออ
ทุกเกมมันจะมีท่าใหญ่ของมันเสมอ
เออ อันนี้อีกต่อ
ทุกเกมมีท่าใหญ่ของมันเสมอ
เอออุ้ยอุ้ย เออ เออ พี่ตอด ควรนะ
ไหนวะไอ้วันที่ด่ากูมันอยู่ไหน
ควรนะตรงๆเลยควรนะ
บอกแล้วมันจะมีท่าใหญ่ของมันเสมอมึงจำคำกูไว้
มาอีกปะเนี่ย
อุ้ยมันไม่กล้ามาแล้วดอกนั่นน่ะ
อุ้ย
พวกกูกดชิวได้เลยเนี่ยโอ้ยเย็ดแม่จนเจ็ดร้อยไม้ยังได้เลยนี่เจ็ดเขาเจ๊
พอพี่ตอพี่ตอพอแล้ว
ไปเลยอย่าห้ามพี่น้อง เพื่อน
ครับ
ขอบคุณนะที่เป็นห่วง
ขึ้นแสนแล้วพาราเบ้าพี่พี่มาด เดี๋ยวไปหยิบพาราแป๊บ
เออ
ก็ดีใจด้วยถ้ามันขึ้นมาก็ด
ลืมไหมนะ ครับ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 เอาเอาเอาเศษหมื่นห้าป่ะเดี๋ยวโยนให้
ี
วาย
เฮ้ยผู้ผิดเดี๋ยวโอนให้ผู้ผิด
วาย ว้าย
ไม่ถ้าจะเอาเดี๋ยวเอาโอนโอนให้ผู้ผิด เหลือหกเหลือเหลือเหลือหกหกหมื่นหกหมื่นแล้วย้ายเกมนี่ก่อนเลย หาเกมขึ้นแสงกันดีกว่าน้อง เพราะเกมวัวโดงวัวโดดหนูดงหนูโดดอะไรเงี้ย
ว้าย เฮียเรียกพี่ตาไม่ได้แล้วต้องเรียกเสี่ย
เติมอะไรมา
ขอขึ้นแสนนะ
ครับผม ไปหนูดีกว่าไหมคนดูโอกาสหนูขึ้นขึ้นเยอะปะ ไม่ลงให้อีกแล้วว่าจะขอลงก็ไม่ลงให้ไว้ให้จะเจ็ดหมื่นลงให้หน่อยเถอะ เอ้าไม่ลงอีกอะ ขึ้นก็ได้อะถ้าไม่ลงก็ขึ้นซะเอาโอ้เก้าพัน ถ้าไม่ลงก็ขึ้นก็ได้โอ้ยหนึ่งตัวนี่
ขอขึ้นแสนไวๆนะครับ
อุ้ย
ครับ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 เฮียครับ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 
เฮ้ยมาได้ไงอ่ะ
กูบอกเลยเว็บมีเจ้ง
อู้เอาอีกแล้วเหรอ
โดนกูอะ วันนี้แหละเย็นเจโดนคนเยอะ
ตอนสองแสนพอนะสองแสนพอนะ
ได้น้องรู้มือ
ยาวนะยาวนะยาวนะอันเนี้ย
โดนกู
อย่านะเอานะ
จัด
อุ้ย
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 ยู เอฟ โอ โดนกูจัด
อุ้ย อุ้ย
ยู เอฟโอ
อุ
โดนกู้จัด
ย อุ
ยูอี้
ยแตกแสน
อ่ะ
แม่
มีใครด่ากูป้าไอ้สัตว์
เชียจากตกลงมาเหลือ
เหี้ยเมื่อกี้แบบผีเต็มกระดานน่ะหลอกกูอ่ะไอ้เหี้ยตอนคูณสามอ่ะ
พี่ตอนรับจ้างปั้นป้าทำไมแตกดีจัง
เดี๋ยวเขารับบ้านปั้นครับ
โอเคครับ
โอ้ยอย่างงี้เงี้ย โอ้ย โอ้ยเอาเอ้ย
อุ้ยอุ้ย
อุ้ย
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 เอ้
อุ้ย
ย งิกเงา ขึ้นขึ้น
ไม่ stream แล้ววันนี้ไม่ stream แล้ว
stream stream ทุกวันสัญญากับเด็กไปแล้ว
พี่ทอสพี่ทอสแสสองแสนพอนะเพราะมันจะมาอีกมาละห้าหมื่น
โอเคน้อ
ที่มึงทำได้ไงวะเหี้ย
กูเก่งอยู่แล้วไง พอแล้วไม่เอาขนาดนี้แล้วพอแล้วเอ้ยเอ้ยจะมาอีกก็ได้นะจะมาอีกก็ได้นะ
พอแล้วพอแล้วพอแล้วอุ้ยอุ้ย เฮ้ยเฮ้ยมาอีกเว็บเจ๊งนะเจ๊งนะ เฮ้ย
เออ
ถ้ามาอีกเจ๊งอะ
เด้งอ่ะอุ้ยแจกดีจัดครับ
ร้อนแรงที่สุดตอนนี้ Cross หกสิบหก มีเกมให้เลือกมากกว่า ห้าพัน เกม ค่ายอันดับหนึ่งของเอเชีย มีบริการครบวงจรที่มีประสิทธิภาพ อัปเดตก่อนใคร ไม่ต้องโยกกระเป๋า รองรับทั้งระบบ Android และ iOS สมัครได้แล้ววันนี้
ไม่
จอดครับ
ครับผม กองไว้ตรงนั้นนะนกสองหัว
<laughs>
เอ้ย
พี่หมัดไม่หารไงถ้าพี่หมัดหารนะ
ไม่อันนี้ก็หารอยู่
หารอะไรไม่ได้หารอะ
เอาที่ปั้นหูให้พี่หน่อยดิพี่คันหูไม่รู้เป็นอะไรวะ
เดี๋ยวผมแก้ให้ไหมครับ
ไปแล้วเพื่อนครับผม
เอาเนี่ยนะ แสนสองพอเหลือแสนสองพอหลุยแสนสองแสดงมันไม่ให้แล้ว เดี๋ยวกูจะขึ้นร้านวันนี้เลยแหละ
นิดเดียวพี่เมื่อกี้พี่หนึ่งหมื่นไปขึ้นแสนแสนหนึ่งก็ขึ้นล้านไง
โอเคหลุยเห็นไหมล่ะน้องกูรู้ใจ
ครับพี่
แสนสองแสนสองเท่ากับยาย บอกเขาอีกทีได้ไหมเก๊ก เก๊กอะ
ออกเถอะเพื่อนมันไม่ให้แล้ว
ครับตังกูนะไม่ใช่ตังมึง
วาย
มึงก็ควรออกเลยแล้วนะออกความคิดเห็นนะ
วาย
หยอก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 
กูผิดตลอดใช่ไหม
มึงไม่ผิดหรอกมึงผิดเสมอแหละ ว่าไงเพื่อนแต่บอกกูไม่แตก
เฮ้ย
รับจ้างมานะ
อุ๊ย
เอ้าไม่ลงให้กูจะขี่วะ
อุ้ยพี่ตอน
ว่าให้เลย
เงินเพิ่มขึ้นอย่างเดียวเลยไม่ลดเลยเนาะ
เออว่ะ
กดกดให้มันลดเหลือสักเก้าหมื่นมันทำได้ปะเนี่ยมันไม่ได้เพราะว่ามีตังค์เพิ่มอย่างเดียว
ไม่ให้หลุยได้อยู่แล้ว ให้พี่เหลือกี่บาทพี่ก็หยุดได้กับหลุยอยู่แล้ว
ว้าย
แตกดีขนาดนี้ยังไม่ให้อยู่ขนาดนี้ได้ไงล่ะหลุยมันยังแตกอยู่เนี่ย
ชิวมูก
เวลาเนี้ยเข้าไปตามได้นะเดี๋ยวบอกว่ามาจ่ายตรงไอ้ตอสที่
ว้าย
บอกในกลุ่มพอนะในกลุ่มไอ้ ของมาลีสวยมากอ่ะ ฟังบอกเด็กๆด้วยล่ะ
อุ้ย นิดเดียว
งีเงียว
เข้าอีกทีก็ได้นะเข้าอีกทีก็ได้นะพีเตอร์
ใครดีเว็บเจงนะ
เข้าอีกทีสะดุ้งอ่ะกูบอกเลยนะถ้าเข้าเวลาเนี้ยสะดุ้งแน่
มันแตกมันแตกแบบ บ้าจัดไอ้ช็อตสุดท้ายอะ
กินล้างดิพี่หมัดกินล้างดิ
เอออุ้ยหลุยใจเย็นเดี๋ยวเพื่อนพี่ก็กรีดร้องกรีดมานี่
โอเคพี่โอเค
โอเคน้อง พี่พูดอะไรเกรงใจเพื่อนพี่หน่อยเดี๋ยวเพื่อนพี่กรีดร้องอีกว่าเหี้ยตาแม่งกำหมัดแล้วนะกำหมัดแล้วนะ เออ
โอ้ยเล่น
แต่เพื่อนถ้าเพื่อนได้ถ้า
มันก็แล้วกัน
เล่นยังไง
เพื่อนได้จริงก็ดีใจด้วย
อ๋อนวดแต่เสียใจนวดแต่
เอาขึ้นขึ้นแสนสามแล้วเหรอพาราเดือน
เหลือสักแสนหนึ่งแล้วกัน
อุ้ย
โอ้ยจะลงจากแสนนะไม่ได้ลง
โอ้เอาเอาเงินไม่ลดเลย
ก็ไม่รู้อ่ะมันไม่ลดให้เนี่ยเลย
โอเคพี่
ไม่ลดอย่างนี้ก็อยากได้ดิ ดูมันเห็บให้เขาไถเอามันออกเลยเด้อเพื่อมีเห็บมีหมัด
แต่ตัวก็มีหนึ่งอัน
เพื่อน
ครับ
เอาคืนไหมหมื่นห้าเดี๋ยวเอาถอนให้
ไม่เป็นไรเห็นเพื่อนได้คิงก็ดีใจ
อ๋อ ดีว่ะมันมีคนมาชิมล้างให้ก่อนเนาะหรือเนาะเราก็ได้เนาะ
ใช่พี่
คิงดีใจใจแบบใจจะขาดแล้วเนี่ยที่เพื่อนได้
อุ้ย อุ้ย
เฮ้ยทำไมเงินไม่ลดเลยอ่ะพี่ต่อ เล่นให้มันลดหน่อยพี่
ที่ไม่รู้เหมือนกันนะน้องหลุย
เล่นเล่นเล่นให้มันลดหน่อยพี่เงินไม่ลดเลย
เป็นเพราะว่าเบกโก้เปล่า เหลือแสนนึงให้กูก็ได้เนี่ย เนี่ย มาขนาดนี้ก็ขออีกไม้ไป ไม้หนึ่งสิบสองตัวอุ้ยเมื่อกี้นี่ขวามือ อ๋อ จะไปเล่นหนูแล้วนะถ้างอแงเหลือแสนหนึ่งไปเล่นหนูแล้วนะ
อย่าไปหนูเพื่อนเดี๋ยวเพื่อนหัวร้อนนะมัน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 จะขึ้นแบบสองสามแสนนะหนูอะ
ไม่อย่าเป็นหนูก็หนูอยากโดนอุ้ม
หนูอยากโดนอุ้ม
<laughs>
เคยฟังไหมล่ะหนูอยากโดนอุ้มอ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้อะไรนะเพื่อนถอนเถอะ
ไม่กูดูเป็นงั้นแหละ รู้มันไม่ได้อะไรกูก็อยากดูเป็นงั้นเลยเผื่อเฮเตอร์มาในห้าร้อยกว่าไม้เนี่ย
We go
สี่ร้อยนี้เสร็จเงินใช่ไหมครับพี่ชาย
ใช่ครับเผื่อมันเข้าอีกรอบ
อ๋อ
แบบแบบติดต่อกันไง
พี่ต๊อดพี่ต๊อดพอพอพี่
เอาในหลุดบอกให้เหลือเก้าหมื่นค่อยทอ
จากแสนสี่นะ ตอนนี้มันจะ มันเลขไม่สวยพี่ถอนเถอะ
ถอนเถอะเพื่อนแสนหนึ่งถอนเถอะอันนี้พูดจริงๆเลย
เอาแล้วฟาร์มใหม่ได้ไหม